สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ไหนใครบอกหน่อยว่าดู Guardian of the Galaxy มาแล้วบ้างเนี่ยนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าเป็นหนังที่ตลกแล้วก็ฮาแล้วก็มันมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ กับ Guardian ภาค 3 นี้ หนังเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมก็บอกกันเลยว่ามันเน้นฮาแต่มันก็ไม่ได้ฮาอย่างเดียว เพราะว่ามันมาครบทุกอารมณ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ที่แต่ละคนในทีม Guardian เนี่ยก็ได้โชว์จุดเด่นของตัวเองออกมา แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวดราม่าเองเนี่ยก็เข้มข้นมากๆเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเจาะ End Credit ให้กับทุกคนฟังกัน โดย End Credit เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวนะครับผมเรามาเริ่มเจาะกันไปทีละตัวเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนไอ้ตรงเนี้ยมันสำหรับคนที่ดูมาแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูมาเนี่ยก็ปิดคลิปไปได้ก่อนเลยนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วก็ตัวของท่านนะอาจจะถูก spoil เนื้อหาเกี่ยวกับหนังเนี่ยไปโดยแบบที่ไม่รู้ตัวนะ เพราะว่า End Credit นี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องในหนังเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันไปทีละจุดเลย เริ่มกันที่ End Credit แรกเลยนะครับ End Credit แรกเนี่ยนะครับผมเป็นการที่ทีม Guardian เนี่ยได้ไปปฏิบัติภารกิจหลังจากที่ทีม Original เนี่ยแยกย้ายกันออกไปนะครับผมโดยทีม Guardian ใหม่นี้ถูกนำโดยตัวของ Rocket Raccoon แล้วก็เดินทางมายังดวงดาวแห่งหนึ่ง เพื่อช่วยผู้คนในดวงดาวแห่งนั้นจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตที่ดูเป็นเหมือนสัตว์ป่าบ้าคลั่งถูกไหมพุ่งเข้ามาโจมตี ไอทีมตรงนี้เองเนี่ยประกอบไปด้วย Rocket Raccoon Groot Kraglin Cosmo แล้วก็มีตัวของ Blurb มีตัวของ Adam Warlock แล้วก็ตัวของไพล่านะครับผมไพล่าเองเนี่ยเป็นเด็กสาวทดลองของ High Evolutionary นะครับผมที่เอามาอยู่ในทีมด้วยซึ่งเธอเนี่ยก็มีพลังพิเศษด้วยนะครับใน comic เองเนี่ยนะครับผมเธอเป็นลูกครึ่งไททันกับครีซึ่งก็มีพลังมากมายมหาศาลอยู่เลย พูดกันง่ายๆเนี่ยพลังของเธอเนี่ยนะครับก็ชนกับกัปตันมาเวลได้อะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆ แต่เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทีม Guardian ชุดใหม่ตอนนี้ก็แข็งแกร่งกันหมดเลยแหละครับเพราะว่าอย่างกรูทเองเนี่ยก็ตัวใหญ่ยักษ์ขึ้นมาเลยถูกไหมแล้วก็รวมไปถึงตัวของแคลกลินเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะใช้ลูกศรยักษ์ก้าของยอนดูได้ดีขึ้นมากๆแล้วคอสโมก็มีพลังจิตที่แข็งแกร่งอดัมวอร์ล็อกนี่ก็อย่างกับซูเปอร์แมนนะครับเพราะฉะนั้นทีม Guardian ในตอนนี้ดูจะโหดยิ่งกว่า Guardian เซตแรกอีก โดยใน End Credit อันแรกนี้เองเนี่ยก็เป็นการเหมือนเปิดตัวทีม Guardian ทีมใหม่ละกันนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยมีใครกันบ้าง นอกจากนี้เองจุดเด่นของหนัง Guardian เนี่ยก็คือเรื่องราวของเพลงประกอบถูกไหมตรงนี้เองก็มีการเอาเรื่องเพลงเข้ามาเล่นด้วย โดยการที่ว่า Rocket เนี่ยได้ถามสมาชิกแต่ละคนว่าชอบฟังเพลงอะไรกัน โดยตัวของไพล่าเนี่ยก็บอกว่าตัวของเธอชอบบริตนีย์สเปียร์แล้วก็คอนครับต่อจากนั้นเนี่ยคลักลินก็บอกว่าเขาชอบการ์ดบลูกนะครับผม ในขณะเดียวกันคอสโมเนี่ยบอกว่าชอบฟังเดอะคาร์เพนเตอร์ครับ ในขณะเดียวกันนี่เองอดัมวอร์ล็อกเนี่ยก็บอกว่าตัวของเขาเนี่ยชอบเอเดียนเบริลจากคิงคิมสัน จากนั้นเนี่ยอดัมก็ถามล็อกเก็ตกลับไปว่าแล้วตัวของล็อกเก็ตล่ะชอบอะไรนะครับล็อกเก็ตก็บอกว่า เขาชอบ Come and Get Your Love ของ Redbone ซึ่งเพลงนี้เองเนี่ยนะครับเป็น Easter egg เหมือนกัน เพราะว่ามันคือเพลงเพลงแรกที่เปิดตัวออกมาของ Star-Lord ในตอนที่อยู่ที่ Morag ใน Guardian ภาคแรก แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นกองทัพสัตว์ร้ายเนี่ยกำลังพุ่งเข้ามานะครับผม Rocket ก็เลยปลุกกรูทแต่คลักลินเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองคนเดียวเนี่ยก็ชิวๆก็แปลว่าคลักลินเองเนี่ยก็ต้องใช้ลูกศรยักก้าได้แบบเชี่ยวชาญขึ้นมากๆแล้วถูกไหมถึงจะกล้าพูดแบบนั้น แต่ Rocket ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ตอนจบของ End Credit แรกเนี่ยก็เป็นทีม Guardian ชุดใหม่นะเข้ามาโจมตีกับสัตว์ประหลาดพวกนั้น ซึ่งก็น่าจะจัดการได้อย่างไม่ยากนักนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของ End Credit อันที่2อ่ะก็จะเป็นตัวของ Peter Quill ที่กลับมาอยู่ที่โลกแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่กับคุณตาของเขานะครับก็เป็นปีเตอร์เนี่ยนั่งกับคุณตาชิวๆตรงนี้เองอ่ะจริงๆมันก็เหมือนถูกเกริ่นมาในเรื่องแล้วเลยครับผมแต่ปีเตอร์ในเรื่องอ่ะก็บอกว่าเขาไม่เคยกลับไปเยี่ยมโลกเลย ถ้าคุณตายังอยู่เนี่ยป่านนี้คงอายุ 90 ไปแล้วพอพูดตรงนั้นก็เหมือนเกริ่นมาสุดท้ายตอนจบเนี่ยพอออกจากทีมก็กลับไปอยู่ที่โลกจริงๆครับในเหตุการณ์ End Credit อันที่ 2 อันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วไอตอนกลับมันกลับตั้งแต่ตอนท้ายของหนังนะถูกไหมอันเนี้ยเป็นช็อตที่กินอาหารเช้ากับคุณตาของเขา โดยปีเตอร์เนี่ยก็ได้บ่นว่าลูกชายของคุณป้าเนี่ยไม่ยอมมาช่วยเขาตัดหญ้าเลย แต่จุดที่มันน่าสังเกตจริงๆเนี่ยคือหนังสือพิมพ์ที่มันอยู่ในฉากนี้นะครับผมมันคือหนังสือพิมพ์ของ St. Charles County Post ที่พูดถึงเรื่องราวของเควินเบคอนนะครับเรื่องราวของเควินเบคอนเนี่ยก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Guardian of the Galaxy Holiday Special ก็ลองไปหาดูกันได้เควินเบคอนเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีอยู่จริงๆนะครับผมแบบว่าเขาเล่นเป็นตัวเองในหนังก็คือชื่อจริงๆก็เควินเบคอนแล้วก็เล่นเป็นในหนังก็เล่นเป็นตัวเองไปเลยเป็นดาราภาพยนตร์นะครับผมซึ่งก็เป็นดาราที่ปีเตอร์เนี่ยชอบมากๆเลยฮะใครจำได้มันก็จะเป็น Easter egg ไปกับหนังภาคแรกถูกไหม Footloose ครับมันคือหนังเรื่องนั้นแหละที่เควินเบคอนเล่น จริง ๆ แล้วเนี่ยเควินเบคอนนะก็เคยเล่นหนังของ MCU มาแล้วนะ เรียกได้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ใช่เป็นแบบของ MCU แต่ตอนนี้มันรวมเข้ามาแล้ว นั่นก็คือ X-Men นั่นเองครับเควินเบคอนเนี่ยเคยรับบทมาใน X-Men First Class นะครับผมเป็นเซบาสเตียนชอนนั่นเอง ก็เป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเลยถูกไหมนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยหลายๆคนก็คงจะไม่ได้ใส่ใจอะไรกันมาก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน MCU ตอนนั้นนะแค่ตอนนี้ Marvel ซื้อ Fox มาแล้วก็เลยแบบเป็น Easter egg มาพูดถึงกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย End Credit อันที่ 2 ก็ได้จบลงนะครับผมโดยบอกว่า The Legendary Star-Lord will return หรือว่าตัวของ Star-Lord จะกลับมา ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นการปูทางไปสู่ซีรีส์เดี่ยวของ Peter Quill หรืออาจจะเป็นหนังเดี่ยว อาจจะเป็นตอนสั้นๆ ตอนแบบ Holiday Special ของ Peter Quill หรือเปล่า ก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไง และนี่ก็คือ End Credit ทั้ง 2 ของ Guardian of the Galaxy ภาค 3 นั่นเองครับ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ